สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการละลายค่ะว่าละลายได้มากขึ้นหรือน้อยลงยังไงนะคะ เริ่มต้นก่อนเราต้องมารู้จักความสามารถในการละลายก่อนนะคะว่าตัวถูกละลายละลายในตัวทำละลายเนี่ยเขามีความสามารถในการละลายได้แม็กซิมัมหรือมากที่สุดเท่าไหร่นะคะซึ่ง ค่านี้นะคะเราจะเรียกว่าสภาพการละลายได้นะคะหรือ solubility นะคะ คราวนี้ในการละลายค่ะนะคะในการละลายว่าละลายได้มากละลายได้น้อยละลายได้เกินความสามารถของเขาเราจะแบ่งได้เป็นตามชนิดของสารละลายนะคะ สมมุติเรามีตัวทำละลายอยู่1บีกเกอร์สมมุติเป็นน้ำแล้วกันง่ายๆจะได้เห็นภาพนะคะ ถ้าเราใส่ตัวถูกละลายลงไปในช่วงแรกนะคะเราจะพบว่ามันสามารถละลายได้เรื่อยๆละลายได้เรื่อยๆนะคะณขณะนี้เราจะเรียกสารละลายนี้ว่าเป็นสารละลายไม่อิ่มตัวเพราะว่ายังไม่อิ่มเนาะละลายได้เรื่อยๆนะคะ unsaturated solution ซึ่งณขณะนี้นะคะณขณะนี้ในสารละลายนั้นจะมีอัตราการละลายนะคะมากกว่าอัตราการตกผลึก โอเคนะคะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าณตอนนี้มันยังไม่อิ่มตัวถ้าเราใส่ตัวถูกละลายไปเพิ่มขึ้นเขาก็สามารถละลายเพิ่มได้ต่ออีกนะคะ คราวนี้พอเราใส่ไปสักพักหนึ่งแล้วโอเคนะคะเริ่มถึงจุดจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดที่อัตราการละลายกับอัตราการตกผลึกเริ่มเท่ากันนะคะณจุดนี้เราเรียกสภาวะสมดุลสภาวะสมดุลนะคะซึ่งณสภาวะนี้เนี่ยยังมีทั้งการละลายอยู่และมีทั้งการตกผลึกอยู่เพียงแต่ว่าเขาเกิดในอัตราที่เท่ากันเพราะฉะนั้นณสภาวะนี้เราเรียกสมดุลไดนามิกสมดุลไดนามิกนะคะ สารละลายนะคะสารละลายที่ อยู่ณสภาวะสมดุลไดนามิกนี้นะคะเราเรียกว่าสารละลายอิ่มตัวหรือ saturated solution นั่นหมายความว่าณสภาวะนี้ค่ะถ้าเราเติมตัวถูกละลายลงไปอีกเขาจะไม่สามารถละลายได้เพิ่มมากกว่านี้แล้วเพราะอิ่มแล้วนะคะ ละลายต่อไม่ได้แล้วอันนี้คือขีดความสามารถการละลายของเขาได้เท่านี้นะคะ คราวนี้ค่ะถ้าเกิดว่า เรายังทำต่อไป เราไปเพิ่มอุณหภูมิไปทำต่อไปนะคะถ้าทำให้มันอยู่ในสภาวะที่มันละลายได้เกินขีดความสามารถละลายได้เกินขีดความสามารถนะคะณตอนนี้นะคะเราจะเรียกสารละลายนี้ว่าสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่ง super saturated solution นะคะสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งหมายความว่าเป็นสารละลายที่เขามีตัวถูกละลายอยู่ในสารละลายนั้นมากเกินขีดความสามารถที่เขาจะรับได้นะคะเพราะฉะนั้นสารละลายณสภาวะนี้เขาจะมีความไม่เสถียรพร้อมตกผลึกได้ตลอดเวลาถ้าถูกรบกวนโอเคนะคะพร้อมตกผลึกได้ตลอดเวลาถ้าถูกรบกวน เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเป็นสารละลายประเภทอย่างนี้นะคะ สารละลายไม่อิ่มตัว สารละลายอิ่มตัว และสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งตามปริมาณของตัว ถูกละลายที่เพิ่มขึ้นนะคะ คราวนี้ค่ะ ตัวถูกละลายและตัวทำละลายแต่ละคู่เขาจะมีสภาพการละลายได้ที่ ไม่เท่ากัน นะคะยกตัวอย่างโดยปกติเนี่ยสภาพการละลายได้หรือ solubility นะคะหรือที่เราเรียกว่าขีดความสามารถในการละลาย ขีดความสามารถในการละลายนะคะโดยปกติเขานิยม รายงานเป็นหน่วยน้ำหนักของตัวถูกละลายนะคะในตัวทำละลาย100 กรัมของสารละลายอิ่มตัวณอุณหภูมิที่กำหนด นะคะก็คือเป็นการบอกว่าในตัวทำละลาย100 กรัมเนี่ยถ้าใช้ตัวทำละลาย100 กรัมจะละลายตัว ถูกละลายได้กี่กรัมนะคะอันนี้คือ สภาพการละลายได้ เพราะฉะนั้นจากตารางนี้ค่ะเราลองมาดู สักตัวหนึ่งโพแทสเซียมไนเตรตค่ะ โพแทสเซียมไนเตรตตัวแรกเลยที่วงเล็บไว้นะคะเราจะพบว่าโพแทสเซียมไนเตรตค่ะที่อุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียส ที่อุณหภูมินะคะ 10 องศาเซลเซียสนะคะเขาละลายได้เท่านี้ค่ะ 21 คืออะไรก็คือหน่วยเป็นอะไรคะหมายความว่าเป็น 21 กรัมต่อ 100 กรัมของ น้ำนะคะอันนี้กรณีที่ตัวทำละลายเป็นน้ำนะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าในน้ำ100 กรัมเขาจะละลายโพแทสเซียมไนเตรตได้ 21 กรัมณอุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ถ้าเกิดขยับมาเป็นที่อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส 40 องศาเซลเซียสนะคะหรือ 313 เคลวิน นะคะจะพบว่าโพแทสเซียมไนเตรตเขาจะละลายได้ 62 กรัม 62 กรัมต่อ 100 กรัมของน้ำหมายความว่าถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิของสารละลายให้เป็น 40 องศาเซลเซียสค่ะโพแทสเซียมไนเตรตเขาจะละลายได้มากขึ้นก็คือในน้ำ 100 กรัมเขาจะละลายได้ถึงโพแทสเซียมไนเตรตจะละลายได้ถึง 62 กรัมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากตารางนี้เราสามารถบอกได้อย่างหนึ่งเลยว่า โพแทสเซียมการละลายของโพแทสเซียมไนเตรตในน้ำค่ะเป็นการละลายประเภทดูดความร้อนเพราะอะไรคะเพราะว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นการละลายเขาละลายได้มากขึ้นนะคะ คราวนี้เรามาดูที่สารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งนะคะ เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่าสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งเนี่ยหมายถึงสารละลายที่สามารถละลายได้เกินจุดอิ่มตัวณอุณหภูมิที่กำหนดนะคะ คราวนี้ถามว่าสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งโดยปกติเราเตรียมยังไงนะคะ เราลองดูกราฟนี้นะคะ กราฟนี้เนี่ยเป็นกราฟแสดง solubility ของโซเดียมอะซิเตต นะคะ โซเดียมอะซิเตต สมมุติว่าเราละลายโซเดียมอะซิเตตในน้ำ100 กรัมนะคะ เราจะพบว่าณ อุณหภูมิ 45 องศา 45 องศาดูเส้นนะ 45 องศาคือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ 45 องศา โซเดียมอะซิเตตค่ะ ละลายได้ 100 กรัม ละลายได้ 100 กรัม ในน้ำ 100 กรัม โซเดียมอะซิเตตละลายได้ 100 กรัม โอเคไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราเอาสารละลายโซเดียมอะซิเตตที่ 45 องศานี้มาลดอุณหภูมิ มาลดอุณหภูมิให้เหลือ 30 องศาเซลเซียส มาลดอุณหภูมิให้เหลือ 30 องศาเซลเซียส จะเกิดอะไรขึ้นคะ จะพบว่า พอลดอุณหภูมิให้ถึง 30 องศาเซลเซียส ถ้าเราดูจากกราฟเราจะพบว่าที่ 30 องศาเซลเซียสเนี่ยจริงๆแล้วโซเดียมอะซิเตตเขาละลายได้เพียงเท่าไหร่คะ 90 เท่านั้น แต่ตอนนี้มีอยู่ในสารละลาย 100 กรัม โอเคไหมคะ ฉะนั้นหมายความว่าโซเดียมอะซิเตตละลายเกินไป 10 กรัม เกินไป 10 กรัม นะคะ สารละลายณขณะนี้เราเรียกว่าสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่ง โอเคนะคะ สารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งตรงนี้ ถามว่าสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เสถียร นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไปรบกวนเขา เขาจะต้องตกผลึกกลับมาให้เท่ากับความสามารถที่เขาละลายได้ ซึ่งการรบกวนนั้นนะคะทำได้หลายวิธีนะคะ อาจจะทำได้โดยการก่อผลึก พูดง่ายๆก็คือเติมผลึกเล็กๆลงไปเพื่อให้มันเป็นอะไรคะมันเป็นนิวเคลียสสำหรับการก่อผลึกถัดมานะคะ กระบวนการนี้เราเรียกว่ากระบวนการ seeding นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งของโซเดียมอะซิเตตณจุดแดงๆเนี่ยที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้นะคะ มา ทำให้มันตกผลึกนะคะ เราจะพบว่ามันจะสามารถตกผลึกออกมาได้เท่าไหร่คะ จากเดิมละลายได้ 100 กรัมนะคะ แต่ว่าณ 30 องศาเซลเซียสละลายได้เพียงแค่ 90 กรัม นั่นหมายความว่าเขาจะตกผลึกกลับมา 10 กรัมนะคะ ตกผลึกกลับมา 10 กรัมนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของสารละลายอิ่มตัวยวดยิ่งนะคะ วิธีการเตรียมแล้วก็วิธีการทำให้เขาตกผลึกนะคะ คราวนี้เรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อการละลายค่ะว่าเมื่อไหร่ที่ละลายได้มากขึ้นเมื่อไหร่ที่ละลายได้น้อยลงนะคะปัจจัยหลักๆที่มีผลแน่นอนเป็นเรื่องของอุณหภูมิและความดันนะคะเรามาดูทีละตัวเลย ประเด็นแรกค่ะเป็นเรื่องของผลของอุณหภูมิต่อการละลายนะคะในการพิจารณาผลของอุณหภูมิต่อการละลายค่ะสิ่งแรกที่เราต้องดูก่อนเลยก็คือว่าการละลายของเราเนี่ยเป็นการละลายประเภทดูดความร้อนหรือคายความร้อนเพราะว่าเขาจะตอบสนองต่ออุณหภูมิไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูในกลุ่มแรกก่อนนะคะกลุ่มแรกสมมุติว่าถ้าการละลายของเราเป็นการละลายประเภทดูดความร้อน ตัวอย่างก็เช่นเราเรียนไปแล้วเนอะการละลายประเภทดูดความร้อนเช่นการละลายของเกลือไอออนิกในน้ำส่วนใหญ่เป็นพวกดูดความร้อน ดูดความร้อนหมายความว่าไงคะ หมายความว่ายิ่งร้อนยิ่งดีถูกไหมดูดความร้อนคือยิ่งร้อนปฏิกิริยายิ่งเกิดดีนะคะครูใช้แทนสัญลักษณ์ก็คือชอบความร้อนนั่นเองนะคะชอบความร้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับการละลายประเภทดูดความร้อนค่ะถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิคุณว่าเขาชอบไหม ถ้าเพิ่มอุณหภูมิแสดงว่าชอบถูกไหมคะนั่นหมายความว่าก็จะละลายได้เป็นไงคะ ละลายได้ดีขึ้น ถ้าเพิ่มอุณหภูมิละลายได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาสังเกตจากกราฟอันนี้เป็นกราฟการละลายของเกลือในน้ำนะคะจะพบว่า นะคะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น solubility หรือการละลายได้เพิ่มขึ้นเห็นไหมคะกราฟขึ้นทุกตัวเลย กราฟขึ้นทุกตัวเลย นะคะ และเมื่อ ลดอุณหภูมินะคะก็จะละลายได้ น้อยลงละลายได้น้อยลง อันนี้นักศึกษาอาจจะเห็นจากใกล้ตัวก็ได้นะคะเวลาที่เราละลายอะไรคะละลายเกลือนะคะละลายเกลือเราจะพบว่าถ้าเราละลายในน้ำร้อนเนาะเขาก็จะละลายได้ดีขึ้นนั่นเองหรือละลายได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ การละลายประเภทที่2ค่ะเป็นการละลายประเภทคายความร้อนคายความร้อน หมายความว่าพวกนี้เนี่ยไม่ชอบความร้อนนะคะเป็นการละลายที่ไม่ชอบความร้อนนั่นหมายความว่ายิ่งร้อนยิ่งไม่อยากละลายนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการละลายของ ตัวอย่างการละลายประเภทคายความร้อนก็เช่นการละลายของแก๊สในน้ำที่เราเคยดูไปเมื่อคลิปที่แล้ว นะคะ พวกนี้นะคะพวกนี้เนี่ยเมื่อยิ่งเพิ่มอุณหภูมิ ไม่ชอบความร้อนเนาะเพราะฉะนั้นเพิ่มอุณหภูมิแล้วเขาจะละลายได้ น้อยลง เห็นไหมคะผลจะตรงกันข้ามกับปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะอันนี้เพิ่มอุณหภูมิละลายได้น้อยลงถ้าลดอุณหภูมิจะละลายได้ มากขึ้น คิดถึงเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะคะเวลาเรากินน้ำอัดลมเราชอบกินเย็นๆหรือร้อนๆน้ำอัดลมก็คือเป็นการละลายของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในน้ำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าถ้ายิ่งเราไปแช่เย็นเป็นไงคะแช่เย็นเขาแก๊สจะละลายในน้ำได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเรากินจะอร่อยมากเลยเพราะมันจะซ่าถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาน้ำอัดลมไปวางไว้กลางแดดอย่างเงี้ย นะคะคุณลองเปิดกินดูสิคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ซ่าละเพราะว่าการละลายของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำอัดลมเนี่ยมันน้อยลงนะคะมันก็เลยไม่ซ่า นะ คราวนี้เมื่อกี้เป็นผลของอุณหภูมิต่อการละลายนะคะคราวนี้เป็นผลของความดันต่อการละลายค่ะ ประเด็นแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยก็คือว่าความดันนะคะเขาจะมีผลต่อการละลายของแก๊สในของเหลวเท่านั้นอย่าลืมว่าความดันเนี่ยเอฟเฟกกับแก๊สเป็นส่วนใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าตัวถูกละลายเป็นแก๊สนะคะความดันจะมีผล ต่อถ้าตัวถูกละลายไม่ใช่แก๊สนะคะเช่นเป็นเกลือไอออนิกต่างๆความดันนี่แทบจะไม่มีผลเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูผลของความดันค่ะ เราดูตามภาพเลยนะคะเราจะพบว่า ถ้าความดันเหนือของเหลวมากขึ้นแก๊สจะละลายได้มากขึ้นเรานึกถึงความเป็นจริงสิถ้าเกิดข้างบนกดเยอะถูกไหมคะแก๊สมันก็จะลงมาอยู่ในน้ำหรืออยู่ในตัวทำละลายเยอะขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะความดันเหนือของเหลวนะคะกับ ความสามารถในการละลายนะคะจะ เป็นไปตามกฎของเฮนรี นะคะกฎของเฮนรีบอกว่า ความเข้มข้นของแก๊สนะคะจะแปรผันตรงกับความดันย่อยของแก๊สเหนือสารละลาย นะคะ โดยที่คูณกับค่าคงที่เฮนรี่คือ KH ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นกฎของเฮนรี่สามารถใช้ในการคำนวณความเข้มข้นของแก๊สที่อยู่ใน สารละลายได้นะคะ แน่นอนถ้าตัวถูกละลายเป็นแก๊สคนละชนิดค่าคงที่เฮนรี่ไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับว่าตัวถูกละลายเราเป็นอะไรนะ เราลองดูข้อนี้ค่ะใช้กฎของเฮนรี่ในการคำนวณนะคะข้อนี้เขาให้เราหาความเข้มข้นในหน่วยของโมลาร์นะคะของแก๊สออกซิเจนณ 25 องศาเซลเซียสนะคะเมื่อความดันไอของแก๊สออกซิเจนเท่ากับ 0.22 atm ให้ค่าคงที่เฮนรี่ของออกซิเจนมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะใช้กฎของเฮนรี่ในการคำนวณปกตินะคะกฎของเฮนรี่ก็คือ C เท่ากับ KH คูณกับ P นะคะข้อนี้ต้องการคำนวณความเข้มข้นนะคะก็คือใช้ค่าคงที่เฮนรี่นะคะก็คือ 1.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ใส่หน่วยมาด้วยนะคะโมลต่อลิตร ATM และคูณกับ P ก็คือความดันไอของแก๊สออกซิเจนนั่นเองก็คือเท่าไหร่คะ 0.22 ATM ตัดหน่วยเลยค่ะ ATM ตัด ATM เพราะฉะนั้นเราคำนวณออกมาได้หน่วยอะไรคะ ได้หน่วยโมลต่อลิตรก็ตามที่เขาต้องการเพราะเขาต้องการหน่วย โมลต่อลิตรนะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาค่ะข้อนี้ง่ายๆคำตอบคือ 2.86 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 โมลต่อลิตรนะคะนี่คือความเข้มข้นของแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในน้ำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะปัจจัยที่มีผลต่อการละลายแค่นี้นะคะไปคลิปหน้านะคะเรื่องของสารละลายสมบูรณ์แบบสวัสดีค่ะ